ว่าทิ้งไปเลยไงอืมใช่ไหมให้รู้ว่าทิ้งไปแล้วอะไรเงี้ยก็ทิ้งไป ทิ้งไปแล้วตัวเองก็หนีไปเลยอ่ะหนีไปอ่ะหนีไป แล้ว ผัวกระหังนะก็คอยคอยดูคอยอะไรอยู่อย่างเงี้ยก็เห็นเหตุเห็นอ่ะเห็นเมียทิ้งอ่ะทิ้งลูกอ่ะ เสียใจร้องไห้อ่ะจริงจริงๆผัวกระหังนี่ก็เป็นคนจิตใจดีนะ เป็นคนดีแหละแต่ว่าด้วยเวรกรรมหรืออะไรไม่รู้มาเป็นกระหังอะเนาะ อืม เมียก็หนีไป ตัวเองก็อุ้มลูกแล้วร้องไห้ร้องห่มสงสารลูกเลยนะเลี้ยงลูกก็ตัวเองก็บอกกับกับเมียแล้วนะว่ากระหังเนี่ยมันไม่ได้ติดต่อนะมันไม่ได้ติดต่อกันทางสายเลือดนะเมียก็ไม่เชื่อไงเพราะว่า ก็ได้ข่าวมาว่าติดต่อทางน้ำลงน้ำลายอะไรเงี้ยตัวเองก็ไม่ค่อยอยากให้ผัวเข้าใกล้หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วลูกอ่ะ ก็ใช่ไหมเป็นกระหังมันต้องอาจจะต้องติดต่อกันทางสายเลือดหรืออะไรแต่ว่าผัวบอกไม่หรอกไม่หรอกลูกไม่เป็นหรอกอะไรเงี้ย เมียก็ไม่เชื่อเมียก็กลัวไงแล้วก็ที่ที่สำคัญกลัวผัวมาเข้าใกล้ด้วยกลัวตัวเองจะติดไงเพราะว่ารู้ข่าวมาว่าติดต่อทางน้ำลายใช่ไหมตัวเองก็ หนีไปเลยตัดสินใจหนีหนีทั้งเมียทั้งผัวทั้งลูกเลยอ่ะ ผัวก็หังก็ร้องไห้ร้องห่มนะเลี้ยงลูกมา เลี้ยงลูกมาจนเท่าไหร่อ่ะจน จนลูก จนลูกหกขวบอ่ะอืม จนลูกจนลูกเจ็ดขวบอ่ะเจ็ดขวบแปดขวบอ่ะ ก็ให้บวชเป็นเณร ลูกก็บวชเป็นเณร ลูกก็ ลูกก็ อุทิศส่วนกุศลทุกอย่างอ่ะให้ไปบวชให้บวชเรียนน่ะลูกก็ทำเอ่อทุกวันที่ลูกวิปัสสนาน่ะเด็กคนนี้เป็นเด็กดีมากเลยอ่ะวิปัสสนาแล้วก็บำเพ็ญเพียรทุกอย่างเลย อ่า แล้วจนโตอีกอีกโตขึ้นมาอีกจนโตขึ้นมาอีกสิบห้าหรือไงไม่รู้อ่ะ อืม ก็บำเพ็ญเพียรใหญ่เลยอ่ะแล้วก็ ลูกคนนี้นะรู้ว่าพ่อเป็นกระสือ รู้ว่าพ่อเป็นกระหังรู้ว่าพ่อเป็นกระหังลูกก็บำเพ็ญเพียรสวดมนต์ให้พ่อแล้วก็พยายามแบบ อะไรอ่ะ สร้างบุญสร้างอะไรทุกอย่างเลยอ่ะบำเพ็ญเพียรเพื่อพ่อเลยอ่ะ จน จนจนพ่อน่ะ บรรลุจนตัวเองบรรลุบรรลุเสร็จแล้ว ตอนนี้ตอนนี้ก็ยี่สิบแล้วใช่ไหมสิบยี่สิบแล้วอ่ะจนพ่อน่ะ หลุดพ้นจากการเป็นกระหังหายแล้วอ่ะจนพ่อหายเลยนะเพราะว่าด้วยด้วยการที่ตัวเองบำเพ็ญเพียรเนี่ยพ่อก็หายจากการเป็นกระหังแล้ว พอหาย พ่อก็ เอ่อลูกก็ยังบวชพระอยู่นะเพราะว่าต้องคือลูกเนี่ยทำทุกอย่างเพื่อพ่อรักพ่อมากเลยอ่ะรู้ว่าพ่อเป็นกระหังก็มาบำเพ็ญเพียรให้จนพ่อหายหายแน่นอนแล้วว่าพ่อก็ ทุกวันพ่อก็จะมา ปฏิบัติพระน่ะอืมแล้วก็ไปทำไร่ทำนาก็อยู่กับพ่อลูกอยู่กับพ่อลูกแต่แต่ลูกชายที่เป็นพระก็ไม่ไม่สึกนะเพราะว่าต้องทำเพื่อพ่ออะไรอย่างนี้ใช่ไหมเรารู้ว่าไม่มีแม่ด้วยอะไรเงี้ยก็ดีดีกันมาอยู่กันอยู่ด้วยกันมาตลอดเลยอืม สองคนพ่อลูกน่าสงสารเนาะอืมแต่ว่าพ่อหายไปจากอาหารแล้วนะอืมนั่นแหละ อืมตอนแรกก็เป็นนักบินนะ <chuckles> บินไปทั่วเลยฉันจะบินบินบิน <chuckles> พร้อมกับควงสากกะเบือ <laughs> อาวุธคู่กาย <chuckles> พ่อครัวพ่อครัวพ่อครัวหัวป่า <laughs> นักบินนักบินฉายาของพ่อคือนักบิน <laughs> ใครมีแฟนเป็นนักบินไม่ชอบนะหนีไปนะแม่แม่ของ <chuckles> แม่ของพระเนี่ย <laughs> ไม่ชอบนักบิน <laughs> อ่า พอพอหลายปีผ่านมาพระก็ อยู่ที่วัดก็ฝาดลานวัดจำวัดอะไรอยู่ที่วัดอยู่เนี่ยอืมก็มีญาติโยมมาทำบุญกันเยอะอ่ะมีคนขึ้นเยอะอ่ะอืมท่านก็ดีอ่ะเนาะ ช่องปากผี อืมทำไมขึ้นแบบนี้ล่ะ อืม ทำไมตัวใหญ่อ่ะไม่ไม่เข้าใจอ่ะทำไมตัวใหญ่ อืมเบื่อจังเลย ตัวใหญ่แบบนี้ อะไรเนี่ย